อันนี้ก็คือหายากใช่ไหมพี่
ตัวนี้ หายากมากค่ะหาหาหายากมากที่สุดในในตอนนี้เลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าน่ารักมากเลย
ค่ะ
อันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะพี่เพราะว่าแบบมันปกติมันจะไม่ไม่ไม่มีใครมีมีอย่างนี้ในร้านกันนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อันนี้ยังไม่ลืมตาค่ะยังตายังปิดอยู่ค่ะ
โอ้ยกี่วันเนี่ยพี่เก๋
dormouse นะคะ dormouse pied ชื่อน้องเจริญค่ะ
น้องเจร
เอาเอาไว้ต้อนรับลูกค้า
ิญ
น้องจะไม่
โอ้
ไม่กลัวคนค่ะ มีความเชื่องที่ร้านมีทุกไซส์นะคะ
ค่ะ โอ
มีตั้ง้แต่ไซส์เล็กยันไซส์ใหญ่เขามีชื่อนะคะ
ย
ก็ชื่อจ๊ะจ๋าก็เลยชื่อจ๊ะจ๋าเพราะเขาเป็นตัวเมียค่ะ
อ๋อชื่อจ๊ะจ๋า ค่ะ
ตัวนี้ก็ก็เป็นของเล่นใหม่
นกเองก็สามารถส่งได้เนาะพี่เก๋
ส่งได้ค่ะ ส่งได้เหมือนกันเหมือนกับสัตว์อื่นเลย
ค่ะส่งต่างจังหวัดได้ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาสัตว์เลี้ยงที่ร้านเก๋ชูก้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้จะเป็น sugar สี standard เลยนะคะ เขาจะเรียกกันว่าสี
ค่ะ
normal ราคาเริ่มต้นนะคะ ตัวผู้อยู่ที่ ห้าร้อย บาท ตัวเมียอยู่ที่ หกร้อย บาทค่ะ ตรงนี้
เพศเมียก็จะราคาสูงกว่า
ค่าสูงกว่ากันแค่ร้อยเดียวเองค่ะ ตรงนี้
ค่ะ มีให้เลือกเยอะเลยนะ
มีให้เลือกเยอะค่ะ มีตั้งแต่ไซส์อ่าที่เราเห็นก็คือ สองจุดห้า
ค่ะ
แล้วก็จะมี สาม เดือน สี่ เดือน จนเป็นไซส์ที่สามารถผสมพันธุ์เราก็มีขายมีจำหน่ายอะค่ะ เรามีทุกไซส์ค่ะตรงนี้
ค่ะ ไซส์เล็กไซส์โตก็จะราคาเดียวกัน
อ่าไซส์โตอาจจะแพงกว่ากันสักร้อยหรือสองร้อยค่ะ ก็เป็นเหมือน
ค่ะ
ค่าอาหารค่าอะไรที่เราเลี้ยงเขามาตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ เราจะเรียกกันว่าสายพันธุ์
ค่ะ
White Face ค่ะ คือ
ค่ะ
ที่เรียก White Face ก็เพราะว่าหน้าเขาจะขาวกว่าสี normal สี normal หน้าเขาจะมีขีดใต้หูจะจะเป็นจุดสังเกตนะคะ แต่ว่าสีตัวสีอะไรจะเป็นสีเทาหรือสีน้ำตาลเหมือนเหมือนกันหมดเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก
ต่างกันที่ห็น้าเหรอพี่
ค่ะที่หน้าค่ะเขาเขาถึงเรียก White Face คือหน้าเขาจะขาวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หน้าหน้าขาวกว่า normal แล้วก็ราคาก็อาจจะขยับมาแค่อ่าตัวผู้ตัวผู้หกร้อยตัวเมียเจ็ดร้อยค่ะ
ค่ะ
ก็จะต่างจาก
ค่ะ
normal อย่างตัวละร้อยอะค่ะ ก็ตอนนี้ราคาก็ไม่ได้แรงมากเหมือนสมัยก่อนแล้วค่ะ สมัยก่อนนี้ตัวหนึ่งสี่ห้าพันนะคะ
ค่ะ
ตอนนำเข้ามาใหม่ๆอะค่ะตรงนี้
มีไหมคะพี่ว่าช่วงไหนมีเยอะช่วงไหนมีน้อย
เออจริงๆแล้ว sugar มันออกลูกได้ทั้งปีนะคะ
ออกทั้งปี
มันใช่ค่ะ มันก็จะมีแบบเพราะเพราะพวกนี้ประมาณสามเดือนออกรันรันลูกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
มันก็มีมีมีตลอดนะคะ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ขาดนะคะ เพราะว่าตอนนี้คนเพาะพันธุ์ก็มีจำนวนเยอะเยอะมากขึ้นน่ะค่ะตรงนี้
อายุเท่าไรถึงจะเริ่มผสมพันธุ์กันได้คะพี่
อ่าถ้าจริงๆแล้วสักสิบเดือนขึ้นไปอะค่ะก็เริ่มแต่ตัวผู้อาจจะแปดเดือน
ค่ะ ค่ะ
คือหัวเริ่มแตกหัวเริ่มล้านนะคะที่เขาเรียกกันนะคะก็สามารถผสมได้แต่ตัวเมียอาจจะรอสักสิบเดือนอัป
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
ถึงหนึ่งปีถึงจะผสมได้ค่ะตัวนี้
แล้วการให้ลูกเขานี่คือยังไงคะพี่
คือเขาอาจจะให้ลูกหนึ่ง หนึ่งคอกเนี่ยอาจจะให้ลูกหนึ่งตัวหรือสองตัว แต่ก็มีพีคๆนะคะ ได้สามตัวก็มีค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่ความสมบูรณ์ของของตัวเมียค่ะตรงนี้
อ๋อ ค่ะ
ที่เขาขี่กันนี่เหมือนกับแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนเขาเกาะหลังพ่อกับแม่ค่ะว่าจะคิดว่าตัวนั้นใหญ่กว่าก็จะเป็นเป็นเป็นเหมือนพ่อกับแม่อะค่ะตรงนี้
อ๋อ <laughs> อ๋อเล่นเหรอ จะขี่หลังพ่อแม่อะไรเงี้ยเหรออ๋อโอ้ดูดิ
ใช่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 ค่ะตรงนี้ น่ารักอะเพราะว่ามันจะเกาะเกาะไม่ปล่อยเลยอะค่ะ
ใช่ ดูดิเดินไปไม่ปล่อยเลยอ่ะ
ค่ะ
<laughs> อุ้ยดูดิ ไม่ยอมปล่อยเลยอ่ะ น่ารักเลย <laughs> เกาะแน่นเลย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเขาเรียกสายพันธุ์นี้ว่าโมซาอิค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โมซาอินี่ก็คือในหนึ่งตัวจะมีความขาวแล้วก็สีขาวสีดำในในตัวเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ราคาก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปค่ะตัวนี้
ค่ะ
หางเขาจะสวยหางเขาจะเป็นสีขาวหน้าเป็น white face ลำตัวเป็นสีเทา
ค่ะ
หรือถ้าบางตัวก็อาจจะเป็นป้องๆหางเป็นแว่นๆเขาก็จะเรียกกันว่า ringtail ค่ะพวกนี้
ค่ะ
อืม
<laughs> กำลังซนกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะสวยตัวเนี้ยสวยค่ะมันจะหางก็จะเป็นเหมือนเหมือน
ค่ะ
ringtail เห็นไหมคะพี่เป็นเหมือนวงแหวนเขาก็จะเรียกกันว่า
อ่าค่ะ
ringtail ค่ะตรงนี้
อ๋อ อันนี้ถือว่าสวยใช่ไหมพี่ถ้าแบบนี้ใช่ไหม
สวยค่ะสวยสวยค่ะก็ลูกค้าก็ต้องการคือมันจะมีรายละเอียดลูกเล่นคือขาวดำขาวดำเว้นเป็น
ค่ะ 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 อ่า
ช่องไฟอะค่ะพวกนี้
ค่ะแต่บางตัวเขาจะเหมือนไม่ค่อยมีเยอะอะนะ ก็คือเหมือนจะขาวๆค่ะ
ค่ะบางตัวก็จะเป็นขาวทั้งเส้นเลยค่ะ อันนี้เขาก็จะเรียกกันแบบว่าโมซาอิหัวขาวหางขาวค่ะตรงนี้
ค่ะ
ก็เป็นที่นิยมของลูกค้าเพราะว่าตอนนี้ราคาก็ไม่ได้แพงมีตั้งแต่
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทขึ้นไป พันสอง พันห้า แล้วแต่เพศนะคะอันนี้ก็จะเรียกสายพันธุ์ว่าครีมิโนนะคะก็คือตัวจะออกสีครีม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตาจะออกสีแดงนะคะแต่แดงเนี่ยบางทีมันจะออกเป็นแดงแบบ
ค่ะ ทับทิมเหรอคะ
ทับมีทั้งทับทิมแล้วก็เป็นแดงน้ำมันคือแดงเหลือบดำอะค่ะเพราะว่ามันก็อยู่ที่พ่อแม่เขาที่ผสมออกมาด้วยอะค่ะ
อ่า ค่ะ
แต่ถ้าเราสังเกตดีๆคือตาเขาจะสีแดงไม่เหมือนกับ normal white face โมพวกนั้นจะตาเป็นสีดำหมดเลยค่ะตรงนี้พวกนี้อ่า
ค่ะ
mark กลางหลังเขาจะออกสีน้ำตาลแล้วก็ปลายหางก็จะออกสีน้ำตาลนะคะจะสังเกตได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าว่าเป็นโมนี่จะเป็นสีดำค่ะ
อ๋อ ปลายหางอะนะจะ
ใช่ค่ะถ้าสังเกตดีๆปลายหางมันจะเป็นน้ำตาลอ่อนๆนะสีสวยค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
พวกนี้ก็มีเสน่ห์แบบ
ค่ะ
เขาเรียกสีที่ตอนนี้ราคาจับต้องได้เลยนะคะก็ราคาหลักพันกว่าบาทค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พันห้าสองพัน
อายุเท่าไหร่แล้วคะพี่เก๋เนี้ย
อ่าพวกนี้จะอยู่ที่ประมาณ สอง เดือนครึ่งค่ะ
อ๋อ สองเดือนครึ่ง
สองเดือนครึ่ง สอง เดือน สาม สัปดาห์ค่ะ ประมาณนี้ ไซส์พวกนี้ก็สามารถทานอาหารเองได้แล้ว วางนมใส่ถ้วย ทานแอปเปิล ทานกล้วยน้ำว้าสุกได้แล้วค่ะ ตรงนี้
ค่ะ
ก็คือจะเลี้ยงค่อนข้างง่ายแล้วอะค่ะ
เราสามารถที่จะเลี้ยงเชื่องได้ใช่ไหมพี่
เชื่อง เชื่องได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก๋จับตัว
ค่ะ
อ่า
เชื่องใช่ไหม
ตัวเชื่อง ๆ ให้ดูก็ได้นะคะว่า
ค่ะ
ว่าโตแล้วว่ามันเชื่องเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นจะเป็นตัวที่เก๋เลี้ยงไว้ให้ลูกค้าจับดูเลยอะค่ะ
ค่ะ ของพี่เก๋เองก็สามารถที่จะส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้ไหมพี่ส่งได้ค่ะ
ส่งได้ค่ะก็ ก็เราจะส่งด้วย มันจะมีรถขนสัตว์ รถทัวร์
ค่ะ
รถตู้มีได้ค่ะ แล้วแต่แต่ละจังหวัดที่
ค่ะ
ที่มีรถผ่านน่ะค่ะ เราเราจะเช็กราคาให้ได้
ค่ะ
ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาท คือขั้นต่ำ สามร้อยสี่ร้อย
ค่ะ
อยู่ประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าว่าถ้าจะแพงก็จะเป็นสามชายแดนภาคใต้
แต่
ซึ่งมันจะส่งยากหน่อยอะค่ะ
แต่ก็ส่งได้ใช่ไหม
ส่งได้ค่ะ ส่งได้
ค่ะ ราคาแต่ละพื้นที่ก็ค่าขนส่งก็จะต่างกันนะคะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง แต่ถ้าเป็นภาคกลาง อีสานเนี่ยประมาณ สามร้อย กับ สี่ร้อย ค่ะ
ค่ะ
ถ้า ถ้าเป็นพวก แพง ๆ เลยก็จะพวกสามชายแดนภาคใต้เนี่ยก็อาจจะมีถึง เก้าร้อย บาท เพราะว่ามันไป ไปสุดเลยอะค่ะพวกเนี้ย
ค่ะ
มันต้องต่อรถอีกอะค่ะตรงนี้
ค่ะ
ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ เขาเรียกสายพันธุ์
ค่ะ
Leucistic ค่ะ
ค่ะ
Leucistic ตอนนี้ สีเขาจะขาวทั้งตัวเลยนะคะ แม้กระทั่งใบหูก็จะขาว แต่จะมีในตาสีดำ
ค่ะ
ซึ่งราคาตอนนี้ก็ถูกถูกอะค่ะ ตัวผู้แปดร้อย
<chuckles>
ตัวเมียพันหนึ่งค่ะ
ค่ะ แรก ๆ เลยนี่ประมาณเท่าไหร่พี่เก๋
โอ๊ย ตัวเป็นหมื่นเลยค่ะ
ใช่ไหม ตอนนี้
ช่วงก่อนโควิดนะคะตัวผู้
ค่ะ
เจ็ดพัน ตัวเมีย เก้าพัน น่ะค่ะ จนตอนเนี้ย
ก่อนโควิดนะ
ใช่ค่ะ ก่อนโควิดค่ะ
พอหลังโควิดมานี่
ดิ่งราคาดิ่งลงมาเยอะมากเลยอะค่ะ จนตอนเนี้ยก็เหลือหลักร้อย
ค่ะ
ไม่ถึงพัน
ค่ะ
ประมาณเนี้ยอะค่ะ
ตัวขาวตาดำใช่ไหมพี่
ตัวขาวตาดำ ตัวขาวหูขาว
ค่ะ
ตาดำค่ะ ตัวนี้
ค่ะ
แล้วมันจะไม่มีเส้นที่หลังอะไรเลยนะคะพี่จะ
ค่ะ
จะแบบเหมือนมันจะแบบมีแค่ตรงเหมือนน้ำตาล ๆ ตรงหัวเขาอะค่ะ นิดเดียวอะค่ะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
นิดเดียวค่ะ นอกนั้นก็คือจะขาวล้วนเลยอะค่ะ ตรงนี้
ค่ะ การเลี้ยงดูของแต่ละสายพันธุ์ก็เหมือนกันใช่ไหมคะพี่
เลี้ยงเหมือนกันทุกอย่างค่ะ การกิน
ค่ะ
การให้อาหาร ผลไม้ นม เหมือนกันทุกอย่าง เพียงแต่ว่าแค่ต่างกันที่สีอะค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้
ค่ะ <chuckles> เต็มกล้องเลยลูก <chuckles>
อา ตัวนี้อยากออก
ค่ะ
อยากออก โอ้ โชว์ หนูอยากโชว์ อ่า อันนี้นะคะจะเรียกสายพันธุ์ True Platinum นะคะ
ค่ะ
True Platinum มันจะเป็นยีนด้อย ซึ่งสมัยก่อนราคาสูงมาก
ค่ะ
ตัวหนึ่งก็ สองหมื่น กว่าบาท ตอนนี้มันจะมีความแตกต่างกันในระหว่าง สอง ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งจะเป็นหางสีน้ำตาล
ค่ะ
อันนั้นเขาเรียก True Platinum
ค่ะ
แต่อีกตัวหนึ่ง
ข้างในอ่ะหางเขาจะ
เอ่อ ข้างในหางเขาจะไม่ไม่ได้เป็นสีน้ำตาล เพราะว่าเราจะเรียกกันว่า
ค่ะ
Two Patch Mo Two Patch Mo ก็เกิดจากการที่
อ๋อ
Two Patch ผสมกับโมซาอิกแล้วลูกออกมาเป็นเป็นสีนี้ก็เลยจะไม่มีสีน้ำตาลที่หางอะค่ะ
ค่ะ อ่าหางจะไม่มีสีน้ำตาล
มันจะใช่ค่ะ แล้วก็สีจะสว่างกว่าด้วยอะ
ค่ะ เขาจะออกเหลืองๆนวลๆกว่าใช่ไหมเข้มๆกว่าใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
สีเขาก็จะสวยอะค่ะตัวนี้
ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็คือต่าง
Two Patch Two Patch Two Patch Mo นี่ค่อนข้างที่จะหายากกว่า Two Patch ที่หางสีน้ำตาลนะคะ
กัน ค่ะ
เพราะว่านานๆจะออกออกมาเป็นแบบนี้ทีนึงค่ะ ส่วนมากก็จะได้หางน้ำตาลเยอะ
อ๋อ หางน้ำตาลเยอะกว่า
ทั่วไปที่เราเห็นจะเป็นหางสีน้ำตาล
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น Two Patch หางขาวอย่างเงี้ยค่ะ จะมีน้อยราคาก็อาจจะแตกต่างกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ Two Patch อ่าถ้า Two Patch หางสีน้ำตาลก็จะอยู่ตัวหนึ่งประมาณพันสามตัวผู้พันสามตัวเมียพันห้าแต่ถ้า
ค่ะ
Two Patch Mo ก็จะอยู่ที่ประมาณสองพันถึงสองพันห้าค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัว limited ของที่ร้านเลยนะคะ ซึ่งค่อนข้างหายาก
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เขาจะเรียกว่า Mosaic Pied นะคะ มันเป็น pied สองชิ้นนะคะ ตัวนี้
ค่ะ เป็นพาย
เป็น pied ค่ะ pied ก็คือมันจะธรรมดามันจะเป็นสีขาวใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้มันจะเป็นชิ้นเหมือนเหมือนกับงัวค่ะ
ค่ะ
ที่ว่างัวที่มีสองสีเป็นชิ้นชิ้นสีน้ำตาลปนสีขาวอะค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้
ค่ะ อันนี้ก็คือหายากใช่ไหมพี่
ตัวนี้ หายากมากค่ะหาหาหายากมากที่สุดในในตอนนี้เลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้ก็คือแบบมันมันเหมือนถ้าพูดง่ายๆว่าเหมือนตัวที่หลุดออกมาจากจากหลายหลายร้อยตัวแล้วก็มาเป็นตัวนี้แค่ตัวเดียวอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเทียบกับสมัยนี้กับราคาช่วงก่อนต่างกันเยอะสมัยก่อนตัวหนึ่งมีถึงห้าหกหมื่นนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะคะใช่แต่ตอนนี้ราคาก็ไม่ได้แพงไม่ได้แรง
โหตัวนี้นะ โห ค่ะ
ขนาดนั้นแล้วอะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโชว์ของที่ร้าน
<laughs> ไปละ อ๋อ ไม่ได้จำหน่ายใช่ไหมคะ
ยังยังไม่ได้จำหน่ายอะค่ะก็โชว์ไว้ก่อนนะคะเพราะว่า
อืม ค่ะ
นานๆมันจะหาได้สักครั้งหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ โอ้แล้วยังไงอะพี่ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเอาไปผสมพันธุ์เนี่ย มีสิทธิ์ที่จะได้สีนี้ไหม
ไม่นะคะ
อ๋อไม่ใช่ไหม
มันเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะบางทีมันอาจจะติดมาแค่สักหนึ่งในสิบอีหนึ่งหนึ่งในร้อยหรือหนึ่งในพันที่จะได้มาเป็นแบบนี้แต่บางตัวก็อาจจะติดมาเป็นแค่จุดเล็กๆขาวจุดดำแต่ตัวนี้ถือว่าเป็น
น้อย อืม อ่า ค่ะ อ่า อ๋อถือว่าเยอะเหรอ
เป็น pied เป็นชิ้นใหญ่ใหญ่มากเลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ตัวนี้
มาตรงนี้มาลูกมา
คือดูค่อนข้างสวยสวยและหายากอะค่ะ
ค่ะ อันนี้พี่เก๋ก็เลยเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนค่ะก็เหมือนเอาเป็นตัวโชว์สีสันที่ร้านนะคะตัวเนี้ย
ค่ะ อ่าตัวโชว์ ค่ะ อันนี้ของพี่เก๋เพาะพันธุ์เองด้วยไหม
เพาะเองค่ะเดี๋ยวก็
เพาะเองทั้งหมดเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะเราเรา เราก็จะมีนะคะเราก็จะมีจำหน่ายแบบพ่อแม่พันธุ์ด้วยที่ที่ให้ลูกแล้วอะไรเงี้ยทางด้านหลังอะค่ะก็มีค่ะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของเกดก็เพาะเพาะมานานเป็นสิบปีแล้วค่ะตอน
อ๋อ พี่เก๋เพาะพันธุ์เองเลย
ค่ะเพาะพันธุ์เองด้วยแล้วก็รับซื้อจากอ่าลูกค้าที่ซื้อจากเราไปแล้วได้ลูกเราก็
ค่ะ ค่ะ อ๋อรับซื้อด้วย
รับซื้อลูกคืนใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ นี่น่ารักอะ
<laughs> ตาแบ๊วตาโต
ตาแบ๊วมากตากลมโตเลยค่ะตัวนี้
ค่ะ
อันนี้จะเป็นคู่พ่อแม่นะคะทูแพตตินัมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เพิ่งจะคลอดลูกออกไปนะคะตัวนี้
อ๋อ นี่คือพ่อแม่
พ่อแม่ค่ะพ่อแม่อายุ
ของพี่เก๋ที่อยู่ในร้านกันเลย
ที่อยู่ในร้านค่ะตัวนี้เราก็เลี้ยงในร้านด้วยค่ะตัวนี้อันนี้จะเป็นคู่พ่อแม่แล้วมีลูกอยู่ด้านหลังนะคะเขาอาจจะเอาตัวบัง
ค่ะ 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 โอ้ โอ
บังนิดนึงข้อขอขอดูลูกหน่อยอ้าวเห็นลูกแล้วเห็นลูกแล้วค่ะ
ค่ะ <chuckles> โอ
เห็นไหมคะ
้
นั่นไงคะลูกเขา
ค่ะ ค่ะ
กำลังกินนมกำลังเกาะแม่อยู่เลยค่ะตัวนี้
รังเพาะเขาก็เล็กๆเองเนาะพี่เก๋นะ
ค่ะก็ไม่จำเป็นต้องใหญ่มากนะคะรังเพาะเขาเพราะว่า
ค่ะ โอ้
พวกนี้ชอบอยู่ในที่แคบๆนะคะตรงนี้
ค่ะอันนี้พี่เก๋เพาะกันในร้านเลยนะเนี่ย มีกี่คู่คะที่เป็นพ่อแม่
ใช่ค่ะพอในร้าน โอ้เก๋มีสองสามร้อยคู่อะค่ะเยอะค่ะอยู่ข้างบนอีกค่ะอันนี้
โอ้ค่ะ พ่อแม่แบ่งไหมพี่
แบ่งค่ะถ้าถ้ามีคนสนใจอยากได้พ่อแม่มาติดต่อได้นะคะเพราะว่าของเราแบบออกลูกสวยๆออกลูกดีค่ะเนี่ยก็คือออกลูกกันในร้านเลยอะค่ะตัวนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ เขาให้ลูกได้จนถึงอายุเท่าไรพี่เก๋
คือสี่ห้าปีก็ยังออกลูกได้นะคะแต่ว่าก็อาจจะ
ค่ะออกเรื่อย
ออกออกเรื่อยๆแต่อาจจะค่อยๆถอยลงอะค่ะตรงนี้
ๆค่ะ โอ้โฮ อันนี้คืออยู่กับลูกเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะแล้วเขาไม่ตื่นกลัวคนด้วยนะคะพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ได้ลูก
กี่ตัวคะเนี่ย
หนึ่ง อันนี้ได้ตัวหนึ่งค่ะได้ตัวหนึ่ง
หนึ่งตัว
น่ารักมากเลยอันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะพี่น้องแบบมันปกติมันจะไม่ไม่ไม่มีใครมีมีอย่างนี้ในร้านกันนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อันนี้ยังไม่ลืมตาค่ะยังตายังปิดอยู่ค่ะ
โอ๊ยกี่วันเนี่ยพี่เก๋
อันนี้ก็น่าจะประมาณแค่สิบสิบกว่าวันนะคะ
สิบกว่าวันค่ะ
ใช่ค่ะยังไม่ลืมตา
ค่ะ โอ้ยสิบกว่าวันเหรอลูกฮะ
อันนี้ก็จะเป็น dormouse นะคะ dormouse pied
ค่ะ
ตอนนี้ก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากก็ตัวหนึ่งตกอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะเพราะ
ตัวละสามร้อยค่ะ
ค่ะพวกนี้มันขึ้นอยู่ราคาขึ้นอยู่กับสีเขาด้วยนะคะมันก็จะมีอย่างสีขาว
ค่ะ
pied อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแพงกว่าแต่ตอนนี้เราเก๋เพิ่งจะเริ่มเริ่มลงนำพวกสัตว์พวกนี้เข้ามาขายอะค่ะปกติจะไม่ได้ไม่ได้ขายอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้พอย้ายร้านใหม่มาก็จะลงลงทุกอย่างอะ
ค่ะ หลับนะคะเนี่ย
หลับค่ะหลับ
โอ๊ย แกล้งหน่อยได้ไหมลูกฮะ โอ้หลับหลับหลับ
ไม่ไม่ไม่รู้สึกเลยอะ
<chuckles> หลับสนิทเลยกินกับนอน
อันเนี้ยเหมาะกับเด็กอะค่ะราคาไม่ไม่แพงเลี้ยงง่าย
ค่ะ ค่ะ
ชอบทานกล้วยน้ำว้าน้ำว้าสุกอะค่ะวางไว้ตอนกลางคืนนะกินเช้ามาขาย
ค่ะ โอ
ขายเนื้อหายไป๊เยอะเลยอะ
ยหลับเหรอลูก
อันนี้จะเป็น meerkat นะคะ อันนี้เป็นตัวที่ทางร้านเก๋เลี้ยงไว้เอง
ค่ะ
น้องชื่อน้องเจริญค่ะ
น้องเจร
เอาเอาไว้ต้อนรับลูกค้า
ิญ
น้องจะไม่
โอ้
ไม่กลัวคนค่ะ น้องจะเชื่อง
ค่ะ จับหน่อยได้ไหมจับหน่อยได้ไหม
จับได้ค่ะจับได้
โอ
เขามีความอยาก้รู้อยากเห็นเออ
<chuckles> โอ้ย มองมองมอง <chuckles> โอ้
น่ารักค่ะ
นะ
แล้วก็มีตัวเล็กๆที่ที่เก๋จำหน่ายนะคะ ลองมองดูได้ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ มันจะมีใช่ค่ะ
อ๋อเต็มเลย
มันจะมีอายุหลากหลากหลายอะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่าวันค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ ยี่สิบกว่าวันเหรอคะพี่เก๋
ใช่ค่ะ อันนี้ยังยังต้องป้อนนมอยู่ค่ะ
ค่ะ โอ
อันนี้เก๋ยังป้อนนมอยู่
้ ค่ะ อันนี้นี่คือยังไงพี่เก๋ ยี่สิบกว่าวันนี่คือพี่เก๋เพาะพันธุ์เองเหรอ
เพราะเราเพาะเองด้วยค่ะ แล้วเราก็รับซื้อจากลูกค้าด้วยค่ะ
อ๋อ แล้วจำหน่ายหรือยังไซส์เนี้ย
อ่า อันนี้ติดจองหมดแล้วค่ะ แต่ถ้าว่าราราคาที่ที่เราจำหน่ายก็คือตัวผู้
โอ้ ค่ะ
เก้าพัน ตัวเมียหมื่นหนึ่งนะคะ ตอนนี้
ค่ะ ไซส์นี้นะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นน้อง prairie dog นะคะ เป็นเด็กล็อตสุดท้ายของปีนี้นะคะ
ค่ะ โอ้
ราคาน้องนะคะอยู่ที่
โห
หกพันห้าร้อย บาท ตัวผู้ตัวเมียราคาเท่ากันเลยนะคะ
ค่ะ
น้องมีความเชื่อง ที่ร้านมีทุกไซส์นะคะ
ค่ะ โอ
มีตั้ง้แต่ไซส์เล็กยันไซส์ใหญ่อะ
ย จับได้ไหมลูกโอ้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 จับได้ไหม <chuckles>
จับได้ น้องมีความเชื่องค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้า
ถ้าเราเลี้ยงไปสักพักหนึ่งเนี่ย เขาจะคุ้นเคย มันก็เหมือนน้องหมาค่ะ
ค่ะ
ก็จะเดินตามเราวิ่งตามเราเลยอะค่ะตัวนี้
อ่า ค่ะเลี้ยงเชื่องได้นะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยว
ค่ะ
ตัวนี้แล้วก็จะมีเอ่อเด็กของปีที่แล้ว
ค่ะ
ตัวใหญ่กว่านี้นะคะ เดี๋ยวเก๋หยิบให้ดูนะคะ อันนี้เป็นลูกที่ร้านนะคะ ชื่อน้องซีลีนค่ะ น้องอ้วนมากเลยค่ะ เป็นเด็กของปี
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเด็กปีหกหกนะคะ แต่ตัวเมื่อกี้เป็นเด็กปีหกเจ็ดค่ะตัวนี้
<chuckles> เด็กปีหกหกอ๋อ
ค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นพี่ค่ะ โดยเชื่อง
หนูเห็นแล้วเดินมานี่ตัวใหญ่กับใครในร้านเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ เชื่องสนิทมากค่ะ
โอ้ยเพลินเหรอลูก
เออเพลินอ่ะเขาชอบเขาชอบให้เกา
อ๋อ ชอบให้เกาอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดู
เคิมเลยค่ะ เนี่ยค่ะ
<chuckles>
พอเลี้ยงไปได้หนึ่งปีก็จะประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้ย
จะอ้วนน่ารักอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ โอ้โหโห
โอเค
อันนี้นี่เขาเริ่มเข้าคู่กันอายุเท่าไหร่พี่เก๋
อ่า เข้าคู่กันก็เป็นปีอะค่ะ แต่ว่ามันออกผลผลิตในเมืองไทยได้น้อย
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะอ่า
อุณหภูมิอากาศนะคะ มันไม่เหมือนเมืองนอก
ค่ะ
เพราะพวกนี้เป็นสัตว์นำเข้า
เขาชอบเย็นๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าถามว่า
โอ้ยหลับอ่ะ
มีมีลูกที่เกิดในเมืองไทยนะคะ แต่ก็น้อยน้อยค่ะค่ะ
ค่ะ น้อยเปอร์เซ็นต์ได้น้อยค่ะอุ้ย
แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยมีแต่น้อย
ค่ะโอ้ยเพลินเลยเหรอลูก
น่ารัก <laughs> น่ารักนะ
เพลินเลยเหรอคะอุ้ยหลับเลยหลับเลย
ค่ะ สวัสดีนะคะ โอเคค่ะ
ตัวใหญ่มากค่ะ
อันนี้จะเป็นน้องกิ้งก่านะคะ อ่าเขาค่ะ
กิ้งก่า
เขาเรียกกันว่ากิ้งก่ายูโรมาสติกค่ะ เป็นกิ้งก่าทะเลทรายชนิดหนึ่ง
ค่ะ
อ่าเขาจะมีถิ่นกำเนิดอยู่แถวแอฟริกาเหนือตะวันออกกลางเนี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ปกติมันจะมีหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ ตัวนี้แล้วแค่ความใหญ่เนี่ยมันจะ
ค่ะ
มีความยาวถึง สามสิบ นิ้วเลยนะคะ อายุก็จะประมาณ
อ๋อ
สิบห้า ปีค่ะ
ค่ะ
อาหารที่เขาชอบก็จะเป็นพวกผักอะค่ะ พืชผักตรงเนี้ยค่ะ
อ่ากินผัก
กินผักค่ะ แล้วก็ชอบแดดแบบร้อนๆจัดๆเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนเขาอยู่กลางทะเลทรายอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ พี่เก๋อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย
ชื่อตัวเมียค่ะ อันนี้ตัวเมียเขามีชื่อนะคะ
อ๋อ
ก็ชื่อจ๊ะจ๋าก็เลยชื่อจ๊ะจ๋า
อ๋อชื่อจ๊ะจ๋า
เพราะเขาเป็นตัวเมียค่ะ
ค่ะ
เป็นก็เป็นของเล่นใหม่เอาไว้ติดร้าน
อันนี้เขาจะเป็นไซส์ขนาดนี้เองหรือว่าตัวนี้เขาอ้วนพี่
ตัวนี้อ้วนค่ะก็ก็อ้วนค่ะ
อ๋อตัวนี้อ้วน
แต่เขาสามารถใหญ่กว่านี้ได้อีกนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ เป็น
หางเขาก็ไม่ได้
ไม่ได้ยาวมากค่ะค่ะไม่ไม่ได้ยาวมาก
ไม่ได้ยาวมากอะนะ หนูสังเกตเห็นตรงหางเขามันเหมือนมีหนามๆแหลมๆไหมพี่
ใช่ค่ะแหลมๆค่ะใช่แต่ว่าไม่ไม่เจ็บค่ะ
แล้วมันเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
อ๋อ ค่ะ คือยังไงพี่เก๋จะเริ่มนำมาจำหน่ายแล้วคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นสายพันธุ์อื่นด้วยค่ะ ก็คือตอนนี้พอ
ค่ะ
พอร้านย้ายมาอยู่ที่ใหม่
ค่ะ
เราจะลงสินค้าหลากหลาย
อ่า
ให้ให้มีสัตว์แปลกๆเยอะๆค่ะ ตอนนี้ก็
ค่ะ
พอดีธรรมดามันจะมีเต่าด้วย แต่ว่าพอดีเต่าขายหมดแล้ว
อ่า
ก็เลยไม่
ค่ะ
ไม่ ไม่ได้มีให้ขายอะค่ะ ตรง
แล้วตัวนี้พี่เก๋จำหน่ายไหมหรือว่า
จำถ้า ถ้ามีคนซื้อก็จำหน่ายค่ะ อยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทค่ะ
หกพันห้าร้อยค่ะ
ค่ะ เลี้ยงง่ายมากค่ะ กินผักแล้วนอนนิ่งมากใช่
นิ่งมากเลยอ่ะกินกับนอนมั้งคะเนี่ย
จับได้เลยค่ะ ไม่ ไม่ ไม่กัด ไม่อะไรเลย
<laughs> จะดูหางเขาจะ อุ๊ยอุ๊ยน้อง
เอ่อ ตกใจ ตกใจค่ะ
<laughs> น้องตกใจเหรอลูกฮะ
อันนี้จะเป็นนกลูกป้อนโนรีเรนโบว์นะคะ
ค่ะ
คือทางร้านเราก็มีลูกนก แต่จะเป็นพวกนกป้อนนะคะ เพราะว่าเราป้อนให้เขาเชื่องแล้วเราก็ค่อยจัดจำหน่ายอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้
อ๋อมีโนรี
แต่ตอนนี้ก็ค่อยๆเริ่มลงทีละทีละน้อยก่อนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
อ่า ห่างหายจากการทำนกไปหลายปีอะ แต่ก่อนเก๋ก็ขายนกอะค่ะ
<laughs> อ๋อ
แล้วตอนหลังมาทำแต่ชูก้าก็เลย
อ๋อ
ไม่ ตอนนี้ก็เลยเริ่มกลับมา
ค่ะ อ๋อ จะเริ่มมีนกกลับมาแล้ว
จะเริ่มกลับมามีนกขายอะค่ะตรงนี้
ค่ะ อันนี้พี่เก๋จำหน่ายเท่าไหร่อ่ะ
อ่า ตัวนี้ยัง ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย ค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกว่าจะยังไม่จำหน่ายว่า ว่าจะไอ้นี่แต่ว่าแต่ถ้าลูกค้าซื้อก็
อ๋อ
ก็จำหน่ายอะค่ะ ตรงนี้
ค่ะ
แต่อันนี้เดี๋ยวต้องรอให้ขนมันขึ้น
อ่า ให้โตกว่านี้หน่อย
ใช่ค่ะ อันนี้เก๋ป้อนตั้งแต่ยังไม่มีสีออกมาเลยนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่เป็นขนอุยๆเลยอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ตั้งแต่เล็กเลยอะนะค่ะ
ใช่ใช่แต่นก
โอ้ว่าไงลูกจับได้ไหมคะ
เอ่อ จับได้ค่ะไม่กัด
อ๋อ
นกพวกนี้สีสวยนะคะเวลาโตขึ้นมา
ค่ะ นกเองก็สามารถส่งได้เนอะพี่เก๋
ส่งได้ค่ะ ส่งได้เหมือนกันเหมือนกับสัตว์อื่นเลยค่ะ
ค่ะส่งต่างจังหวัดได้
ตรงนี้
ค่ะ เขาเป็นพี่น้องกันเหรอคะ
เขาเป็นพี่น้องกันค่ะ เป็นเพศเมียทั้งคู่เลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้
อ๋อเช็คเพศให้แล้วด้วยค่ะ
ใช่เช็คเพศให้แล้วค่ะ ตรงนี้ อ่า ทางร้านเราก็มีอุปกรณ์จำหน่ายด้วยนะคะจำหน่ายทั้งอุปกรณ์สำหรับใส่สัตว์เลี้ยงกรงอาหาร
ค่ะ ค่ะ
เรามีจำหน่ายหมดเลยนะคะ แล้วก็สามารถสั่งทางออนไลน์ได้
ค่ะ ร้านพี่เก๋เปิดทุกวันไหมคะ
ร้านที่ร้านเปิดทุกวันนะคะ เปิดตั้งแต่
ค่ะ
สิบโมงเช้าปิดหนึ่งทุ่มค่ะ
ทุกวันนะ
ทุกวันค่ะไม่
ค่ะ พี่เก๋มีเพจหรือว่า Facebook ไว้ให้ติดตามไหมคะ
มีค่ะมีค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้
เป็น
เป็น เอ่อ เพจนะคะ จะเป็นเก๋ชูก้าเพทช็อปค่ะเข้าไป
ค่ะ
search ดูใน Google ได้เลยค่ะ แล้วก็จะขึ้นมาเป็นเพจของทางร้านนะคะ ตรงนี้
ค่ะอันนี้อุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยเราสามารถส่งต่างจังหวัดได้ไหมพี่เก๋
ได้เหมือนกันค่ะ ที่ร้านราคาส่งที่เราขายหน้าร้านกับราคาที่เราส่งให้ลูกค้าจะเป็นราคาเดียวกัน
แล้วนะ ค่ะ ค่ะ
จะไม่มีการ
ค่ะ
บวกเพิ่มค่ะราคาเท่ากับหน้าร้านเหมือนลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
มาซื้อที่หน้าร้านเองเลยอะค่ะ ตรงนี้
ก็จะมีอัปเดตลงในเพจด้วยใช่ไหมคะพี่เก๋
ค่ะ มีค่ะ มีค่ะช่วง
ค่ะ ก็สามารถไปติดตามได้ทางเพจนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ร้านพี่เก๋ก็จะเปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะ ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย